สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง saojee เจ้ากันแล้วกันเจ้า ตอนนี้จะมารีวิวผลของการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง แอสตราเซเนกาเจ้า หลังจากที่เข็มหนึ่งฮับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่สิบเก้าจำได้แม่นเลยนะเจ้า สิบเก้า กรกฎาคมฉีดเข็มแรกเนาะ พอหลังจากนั้นเปิ้นก็นัดว่า ที่แรกเปิ้นนัดวันที่แปดพฤศจิกายน แต่หลังจากนั้นเปิ้นอยู่ในกระบวนการที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของซีโนแวคเรื่องของการฉีดไข้อย่างทั้งหลายก็ขยับหมู่ที่ฉีดแอสตราเข้ามาใกล้แหมน้อยนึง <laughs> ก็เป็นกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนาะก็สามเดือนอย่างประมาณนั้นก็เลยขยับมาเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคม แต่ว่าสักเก้าโมงป่ายสิบโมงก็ไปฉีดวัคซีน ระบบตะวานี่ค่อนข้างจะจะบ่าแออัดมาอย่าง บ่เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าเราเรียนรู้กันนะเนาะเจ้าหน้าที่ต่างๆเพิ่นก็เรียนรู้แล้วว่าควรจะจัดวางระบบมันอย่างจะได้นะเจ้าเข้าไปก็อาจจะรอตัตนาตตีก่อนที่จะเข้าห้องเพื่อรับบริการ อาจจะรอสักจำลำหนึ่งนะเสร็จแล้วก็เข้าไปกะบ่เหมือนเจ้าเอ่อคิวตะตีอันช่องที่ฉีดวัคซีนนี่แทบบ่ได้เอาก้นยองเลยนะพอผ่านการตรวจเอกสารปุ๊บก็ไปฉีดกะไปถึงกะคุณหมอเพิ่นว่างเขาก็เข้าไปนั่งฉีดแล้วก็มารอเมินตะเพนิงตาตีรอดูอาการหรือว่ารอเอกสารต่างๆนี่นะเจ้านี่ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนอย่างที่ saojee เอาอันข้อมูลเอาบรรยากาศต่อว่าตอนท้ายๆเอามานำเสนอนั่นเองเจ้าส่วนผลการฉีดอ่ะเอามาดูเจ้า ผลการฉีดแหมเสียงใสๆอิ่มเป็นอย่างแน่นอน <laughs> โอ้กังวลเนาะกังวลกังวลตั้งแต่เข็มแรกนะเข็มแรกกังวลมากนะเจ้าเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้เรื่องของคนแพ้วัคซีนมีเอฟเฟกต์มีอย่างนี้ป่วยตายบ่สบายกันเฮาก็เออกลัวๆ <laughs> ลักกลัวละเหมือนกันนะเนาะบ่ได้ล่ำลาไผ นี่ก็นี่เจ้าป้ออย่าบ่หันละ ตรงนี้เจ้าโอ้ป้อบ่หันเนาะนิ้วเดียวแดงคือหลังจากที่ฉีดอ่าประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ยังบ่รู้สึกว่ามันมันเจ็บหรือมีอาการซ่องหาแผลยังบ้านนะเจ้าแล้วก็ขณะเดียวกันกลับบ้านไปสักทุ่มสองทุ่มก็ดูอาการว่าตัวเก่าเป็นไข้หรือแพ้หรือมีความรู้สึกจะได้ปะเริ่มที่จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นมาหลังจากที่รับวัคซีนเข็มสองนี่เนาะก็บ่มีอย่างเกิดขึ้นนะเจ้าจนกระทั่งประมาณสักสองสามทุ่มรู้สึกละเอ๊ะ มันเจ็บๆน้อยนะ <laughs> เวลานอนนั่นติ่งกับกลัวเจ็บอีนะเจ้าก็บ่กล้าทับแขนข้างนี้สักเท่าใดแต่ก็ รับไปด้วยความสบายใจจ้ะ บ่มีอาการอย่างสักอย่างตื่นเช้าขึ้นมาก็ดูว่าตัวเก่ามึนหัวก็เจ็บนั่นเจ็บนี่ตัวฮ้อนตัวเออมีสักอย่างแขนขามันมันปวดมันอย่างเออมีสักอย่างนี่สบายใจละแล้วก็ตรงนี้ยังเจ็บน้อยอยู่นะเจ็บน้อยๆอยู่นะจ๊ะฮู้ว่าเออเจ็บอันน่ะเนาะมาเหมือนเข็มแรกโอ้โห อันนั้นแบบหนักมากเป็นไข้ สองวันไข้ต่ำๆนะกินยาลับกินยาลับนี่นะเจ้าแต่บ่รู้สึกอ้วกมาอย่างสักอย่างอ่ะ ก็ไปดูข้อมูลใน YouTube ที่คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเปิ้นให้ข้อมูลมาว่า เอ๊ะเข็มหนึ่งกับเข็มสองของคนที่รับวัคซีนเนี่ยจะเป็นจะใดโดยเฉพาะแอสตราที่เหมือนที่เฮารับเนาะคุณหมอเพิ่นก็บอกว่าอ่าเข็มแรกอาจจะมีเอฟเฟกต์สำหรับหลายๆคนอีนะโดยเฉพาะคนที่ร่างกายแข็งแรงอีนะเจ้าเฮาก็ดีใจว่าเออเฮาเป็นหนึ่งในนั้นผู้แข็งแรง คืออาจจะมีไข้มีวิงวิงเวียนศีรษะมีหยังเล็กน้อยแต่ saojee จะมีแค่ไข้อย่างเดียวเนาะอย่างที่เคยรีวิวนะเจ้าเพราะเข็มสองเข็มสองปฏิกิริยาเหล่านั้นอาจจะบ่มีเลยหรือว่ามีก็มีน้อยเออก็มีเออเฮาก็อยู่ในกลุ่มที่อันคุณหมอเพิ่นว่านี่ว่า <laughs> ก็สบายใจแล้วเจ้า วันนี้ก็เลยมาทำงานตามปกติเสียงใสๆเจ้าเจ้าทำงานตามปกติลาเป็นนักจัดรายการเหมือนเดิมให้ผู้ชม <laughs> ผู้ฟังได้ได้ฟังข่าวสารอย่างกันตั้งแต่เจ้าตอนแปดโมงอีนะแล้ววันนี้ก็มาทำงานนี่ก็เคลียร์เอกสารต่างๆที่ ที่มักหมมมา <laughs> ตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วเพราะว่าก่อนสิ้นปีงบประมาณนี้งานหนักมากได้รับอย่างมาก็เอาด่วนด่วนด่วนไว้ก่อนนะเจ้าเพราะด่วนไว้ก่อนอันนี้ก็เอาย้องไว้ก่อนย้องไว้กอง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 วันเดินเดินเถอะเข้ามาในห้องนี่แถบจะแหวกทางเดินเข้ามาอีกนะเจ้าขณะเดียวกันเนาะหลังจากป้าหนานไปน้องใหม่ก็เริ่มมาทำงานเมื่อสองวันเมื่อตะวันเนี่ยอันจริงก็มาติดก่อนแล้วแต่ว่าเปิดกักตัวอยู่อีนะเจ้าก็เริ่มมาปฏิบัติงานนี่ก็ได้ของฝากมานี่เจ้านี่ เป็นกล้วยห้าแดดนะเปิ่นย้ายมาจากราชบุรีนะเจ้าก็เอามาฝากปีๆน้องๆในสถานีเจ้า นี่ค่ะก็เดี๋ยวจะเนี่ย กล้วยนี่มีประโยชน์นะเนาะกล้วยอองกล้วยอย่างนี้นะเจ้าถ้าเขาอันตื่นเจ้าขึ้นมาคนเฒ่าหลายคนเนาะคนว่ากินกล้วยดีนะก็จะมากินตอนเช้าใส่ตู้เย็นไว้เหียเนาะถ้ามันมาแข็งนะมันแข็งนะ เอาละเจ้ารีวิวให้ได้ชมแต่เพียงตัวอี้เนาะถ้ามีอย่างเพิ่มเติมก็จะ ทักทายกันเนาะช่วงนี้อาจจะห่างๆกันไปพองนะจะได้กะติดตามกดติดตามกดแชร์เนาะแล้วก็กดกระดิ่งนะเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจกับหมู่เฮาเวลาไปไหนเขาจะเอาข้อมูลข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมานำเสนอเจ้าไปแล้วนะยาการต่อเนอสวัสดีเจ้า